439เนาะนะครับ9449นะก็มาอีกแล้วนะครับตั้งแต่ได้มานะครับก็จะเป็น3งวดติดแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับนะครับเลขปฏิทินนะครับตั้งแต่ได้มาเข้ามา3งวดติดแล้วนะครับซึ่งปฏิทินนะครับ ที่ผมได้มานะครับซึ่งผมได้มีโอกาสนะครับไป วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับไปกราบไหว้นะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งผมไปตอน ปลายเดือนตุลานะครับเนาะก็ได้ปฏิทินนี้มานะครับก็เลยนะครับไปขอนะครับว่า ขอโชคขอลาภขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับผมก็เลยมาเปิดปฏิทินดูนะครับซึ่งได้มานะครับในงวดนั้นนะครับก็จะเป็น ในงวดนะครับของวันที่1พฤศจิกายนเนาะนะครับผมก็เลยเปิดดูนะครับ ก็นี่เลยครับตามนั้นเลยครับ เป็นของปี64นะครับ บางท่านเข้ามาดูนะครับบอกว่ามันหวยอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับนั่นแหละครับมันของปี64นะครับถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับก็จะได้รู้นะครับเนาะนะครับซึ่งนั่นแหละครับผมไม่ค่อยทำอะไรเหมือนคนอื่นหรอกนะครับเนาะถ้ามันเหมือนคนอื่นไปนะครับมันก็จะเหมือนเดิมเหมือนกันไปหมดนะครับก็ทำอะไรแตกต่างคนอื่นบ้างนะครับเผื่อจะอะไรมันจะดีๆนะครับเนาะก็นี่นะครับเนี่ยผมมาดูปี64นะครับก็เลยเสี่ยงโชคดูนะครับนั่นแหละครับผลที่ออกนะครับในวันที่1นะครับ พฤศจิกายนนะครับก็ออก404นะครับ40เนี่ยนะครับตรงๆเลย นะครับ ซึ่งมาในงวดถัดมาล่ะนะครับในงวดของวันที่16นะครับพฤศจิกายน ก็ ผลที่ออกนะครับก็จะเป็น661นะครับ46นั่นแหละครับตามนั้นนะครับก็โชคดีกันไปนะครับเพราะว่าเลข9เนาะนะครับถ้าคนมีดวงนะครับก็จะจับกับ9นะครับก็จะกลับไปเป็น6นะครับ9กับ6นะครับคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าซื้อนะครับตามดวงก็ออกมานะครับถ้าใครดวงไม่ดีนะครับก็ซื้อไปตรงๆแบบนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับของแต่ละท่านเนาะนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยครับแล้วมาดูงวดล่าสุดนะครับผมก็ลงคลิปให้อยู่นะครับซึ่งผมลงคลิปให้อยู่ นะครับมีหลายท่านนะครับก็ถามกันปฏิทินกันเข้ามาเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับงวดล่าสุดนะครับซึ่ง มี439เนาะนะครับ9449นะก็มาอีกแล้วนะครับตั้งแต่ได้มานะครับก็จะเป็น3งวดติดแล้วนะครับที่ให้เข้าไปนะครับซึ่งจะเป็นปฏิทินนะครับมาจาก ที่ผมไปทำบุญเนาะนะครับก็บริจาคนะครับ ที่ดินนะครับแล้วก็ได้ปฏิทินนี้มานะครับก็ถือว่านะครับ โชคดีนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้ไปกราบไหว้นะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับใครมีโอกาสใครยังไม่เคยไปนะครับ ลองไปกราบไปไหว้ดูนะครับผมเชื่อว่านะครับมีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะครับแล้วมาดูนะครับในงวด ล่าสุดล่ะนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่16นะครับนะเลขที่ออกนะครับ286นะครับ ก็ซึ่งผมไปดูมาแล้วนะครับว่า มันจะไปคล้ายนะครับ กับ เลขนะครับอีกเดือนก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมมาดูแล้วนะครับนะครับผมว่า ไปดูขึ้นนะครับขึ้น12ค่ำเดือน1นะครับซึ่งขึ้น12ค่ำเดือน1นะครับผมก็ไปย้อนกลับไปดูนะครับมันมีไม่กี่งวดนะครับซึ่งมันเป็นงวดของวันที่นะครับ มันเป็นงวดของวันที่นี่นะครับ ขึ้น12ค่ำเนี่ยนะครับ เหมือนกันกับงวดของวันที่16นะครับพฤศจิกายนเลยนะครับขึ้น12ค่ำเหมือนกันนะครับ เนี่ยงวดนี้ก็ขึ้น12ค่ำ ขึ้น12ค่ำเดือน1นะครับงวดนี้ก็ขึ้น12ค่ำเดือน12ก็ แสดงว่านะครับ เนี่ย ตัวข้างล่าง มีแน่ๆนะครับเนี่ย งวดนี้มา1นะครับเนี่ย มาตัวข้างล่างนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ก็แสดงว่าต้องมี6เนี่ยนะครับแสดงว่ามี6นะครับ ซึ่งผมก็ไปดูอีกนะครับไปดูอีกตรงขึ้นแรมนี่แหละนะครับตรงขึ้นนะครับ ซึ่งขึ้น12นะครับ เดือน1นะครับซึ่งผมจะเอาเลขท้ายเนาะนะเหมือนกับสูตรนะครับซึ่งจะเอานะครับเลขท้ายนะครับ เนี่ยบวกกันนะครับ2บวก1ก็เท่ากับ3นะครับ ก็ผมก็เปิดย้อนกลับไปดูอีกนะครับซึ่งมีตัวไหนบ้างนะครับที่บวกกันเลขท้ายบวกกันได้3นะครับ ที่วันที่หวยออกเนาะนะครับบวกกันได้3นะครับ ก็ย้อนกลับมาดูนี่นะครับ ในเดือนนะครับเดือน6นะครับเดือนมิถุนายนนะครับ เนี่ยนะครับวันที่1นะครับ6บวกกับ7ได้3นะครับ ซึ่งนะครับงวดนั้น นะครับวันที่1มิถุนายน นะครับออก5 6 7นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ออกนะครับ5 6 7 2 4นะครับ นะเห็นไหมครับบังเอิญว่า มี6ตัวข้างล่างด้วย นะครับแล้วก็ เนี่ยนะครับเหมือนกันด้วย6บวกกับ7ได้3ก็แสดงว่านะครับมันจะออกคล้ายกันนะครับกับงวดของวันที่1นะครับมิถุนายนบังเอิญว่าเป็น6เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย6เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย6เหมือนกันเลยนะครับซึ่งบวกกันนะครับ ตัวท้ายนี้ก็จะได้3นะครับแล้วก็บังเอิญอีกนะครับมี8เหมือนกันเลยนะครับ นะครับเนี่ยนี่ก็มี8เหมือนกันเลย ก็แสดงว่านะครับในงวดนี้นะครับ ก็ แสดงว่าที่มีแน่ๆนะครับก็จะเป็น6นะครับ6 6นะครับมี6แน่ๆนะครับซึ่งจะเอาตัวไหนล่ะมาจับกับ6นะครับ ก็ จะนำนะครับนี่เลยครับผมก็ไปดู เปรียบเทียบกันกับงวดนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้สรุปให้ดูนะครับก็จดตามเลยนะครับมีแน่ๆนะครับ6จดไว้เลยครับ6ตัวแรกนะครับ แล้วตัวที่มาจับกับ6นะครับซึ่งผมไปดูมันแรม12ค่ำ นะครับเหมือนกันขออภัยครับขึ้น12ค่ำเหมือนกันเนาะ นะครับในงวดนี้ ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นขึ้น12ค่ำเหมือนกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนก็เป็นขึ้น12ค่ำเหมือนกันแล้วก็มีตัวล่างนะครับ ซึ่ง ออก61เนาะนะครับซึ่ง อันนี้เป็น9นะครับ9กลับไป6นะครับนะครับ9เป็น6ก็ต้องแสดงว่างวดนี้นะครับตัวข้างบนนี้นะครับแสดงว่าก็ต้องนะครับ กลับนะครับแปลงเลขนะครับซึ่ง เนี่ยนะครับ2นะครับ2เป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็ลองจับไป62นะครับเนี่ย2เป็นอะไรได้อีกอ่ะ2เป็น5นะครับนี่ครับ เอาแค่นี้ไปเลยนะครับ62 65นี่65 56นี่ ลองดูครับ เพราะว่าผมเชื่อว่านะครับไม่มีความบังเอิญนะครับบนโลกใบนี้นะครับเพราะว่ามันจะ เนี่ยแรมก็ขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยขึ้นเหมือนกันแถมยัง เนี่ยมาจับตัวเนี่ยตัวข้างล่างนะครับเนี่ยก็มา1นะครับข้างบนนี้ก็แปลงนะครับกลับหัวนะครับ จาก2นะครับ2เป็นอะไรได้อีก2ก็จะเป็น5นะครับ62 65นะครับเอาแค่นี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับถ้าโชคดีแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็น่านะครับเนาะเนี่ยบวกกัน6บวก7ก็ได้3นะครับแถมยังข้างล่างเป็น6อีกนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็น2เป็น8อีกนะครับเนี่ยแหละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับตามคำเรียกร้องนะครับซึ่งเนี่ยครับเป็นปฏิทินนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปทำบุญนะครับที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะได้ไปแล้วนะครับเพราะเป็นของปี64นะครับเป็นของปี64นะครับซึ่งผมไม่ค่อยทำอะไรเหมือนคนอื่นหรอกนะครับเนาะนะครับเราต้องทำแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ถ้าทำเหมือนกันกับคนอื่นแล้วมันก็จะได้ตัวเลขเหมือนกันใช่ไหมครับนะครับก็นี่แหละครับเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ก็นี่เลยครับซึ่งนะครับทางวัดก็ จะนะครับขอเชิญร่วมสร้างอุโบสถนะครับ ที่ในธนาคารออมสินนะครับชื่อ บัญชีนะครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับหมายเลขนะครับบัญชีนะครับ 025599555999 นะครับเบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนะครับใช้โชคดีแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับกับ สร้างร่วมสร้างนะครับเนาะร่วมสร้างอุโบสถนะครับ อุโบสถนะครับเนาะของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับเราทำบุญแล้วนะครับเราก็จะโชคดีนะครับเราร่วมทำบุญด้วยกันแล้วเราก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับกับเลขนะครับเลขนะครับเลขปฏิทินเนาะ นะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ